วันนี้นักกบหลงมาอีกแล้วอ่ะ
ในนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
จองให้ผมไม่เลยฮะ
ไอของในนี้ไม่ได้ใช้
ใช่ใช่ถุงนั้นผมไม่ได้ใช้ที่ถือผมไม่ได้ใช้
เฮ้ยปลาใหญ่นะเนี่ยพี่กบมันขึ้นอยู่ข้างหน้าไม่กัดเหรอ
ไม่กัด
เหรอ
กุ้งกุ้งมันลอกคราบเมื่อวาน
คุณพัฒน์เอาเอาเกลือโรยอ่ะ
ใครอ่ะ
น่ะ
จริงดิ
เมื่อกี้เห็นถุงเกลือสองกระสอบตรงเนี้ย
อ๋อ
ก็ดีอยู่กัดดี
นักกบได้กี่ตัวแล้ว
ตัวครับ
สองตัวเหรอ
สองตัวน่าจะได้ครึ่งโลอยู่
โอ้โห
เฮ้ยปลา ปลาปลาโลไม่ใช่เหรอโอ้โหดูดูฝั่งนู้นก็ใส่กระชังกันใหญ่เลยโดยแล้ว ปลามันยังจิบอยู่ข้างหญ้าอยู่เลยอยู่ในดงนั่นเลยอ่ะ
ใช่ ตรงนั้นมันจิบเยอะ ตรงนี้มันก็จิบเยอะมันจิบมันจิบทั่วบ่อนะว่ามันจะกัดของใครแค่นั้น
อืม
จังหวะมันอิ่มด้วยไง
อ่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาทริป ของน้าปอนะฮะสลันพัฒน์ถาวร
ครับ
นะช่วงนี้ก็ ขยันจัดทริปนะ
<laughs>
เหมือนเหมือนดีดนะ
มันมันมีบ่ออะ
เออมันมีบ่อใช่มันเป็นช่วงจังหวะที่มีบ่อหลายทริปนะเดี๋ยวนี้ชนกันเยอะนะ
ใช่ครับ
เออมันเป็นช่วงจังหวะที่มีบ่อนะ
ก็
สมาชิกคนวันนี้
น่าจะเจ็ดสิบกว่า
สบายสบายนะแต่บ่อรับเนี่ยเพื่อนๆบ่อยาว
ครับ บ่อยาก
ยาวมากฮะ ยาวมาก ปลาเช้านี้ขึ้นแล้วผมมาสายเหมือนเดิมหลง
หลุด
ปลาจิบรุ่นปลาจิบดีเหมือนกันนะ เขาหลักๆเลี้ยงปลาอะไรปอเนี่ย
ปลานิลครับ
ปลานิลอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ปลานิลแล้วก็ตะเพียน เป็นบางส่วนเขาลากออกไปประมาณสามสิบตันละ
อือหือ
ลากปลาออกไปอะ
ไปแต่พี่เข้าไปเก็บงานข้างในก่อน สวัสดีครับว่าไงลูกได้ยังลูก นี่เยาวชนนะเพื่อนๆเยาวชน
ตาม มาเลยหาตัวอยู่
อ้าว สวัสดีนะจุก
มาเป็นร้อยแล้วอ่ะ
นะจุกมากี่ตัวแล้ว
สอง
ได้สองตัว ได้ใช้ไปใช้ได้ปลามากี่ตัวเนี่ยเหลือแค่เนี้ย
นี่นี่แหละ ปลาปลาสองตัวปลาได้เป็นร้อยแล้ว
ได้เป็นร้อยเหรอโอ้โห
เบ็ดหักไปสามทีแล้ว
น่า นะจุกเก็บเหยื่อดีมากเลยอ่ะล้างล้างล้างใช่ไหม
ใช่
เลิกเลิกแล้วใช้ล้าง
เอา เอาอะไรนะวีนอนอ่ะ
อ่าฮะ
วีนอนขัด
อ๋อวิน่าเงาเงาวับตลอดเลย
มันจะได้เงา เออ
เยี่ยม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 
เออ
คนติดเลย ขนลุกนะฮะ ใส่ดีนะ กี่ตัวแล้วครับนะวันนี้
หลุดไปหลายตัวแล้ว
หลุดหลายตัว
เออ
ปลาไซส์ดีนี่ เฮ้ยติดอะไรนะติดปากติดหาง
เออ
โอ้โห
ลาก
โหนึกผมนึกว่าปลาช่อนนี่อันนี้ปลาช่อน ได้ครับได้ครับอันนี้ปลาช่อนนะฮะ อันนี้นะฮะ ว้าวทำไมลูกมาอยู่ตรงนี้อ่ะ ทำ
เอ๊ะไปไหนอะ
เอาได้ปลาเหรอ จริงอ่ะ กี่ตัวตัวเดียว กัดไปหลิวเออพอให้ไม้ไปหลิวมานี่ว่า นะตีอะไรตีกระดี อ๋อได้กี่ตัวแล้วฮะ
ได้ตัวหนึ่งครับ
อืม เย่สงสัยมาข้างในมาขุดแห้วแน่เลยอะปลาอยู่ข้างหน้าแน่เลยอะ
เอาเหยื่อมา
อยู่กับปอนไง ก็ เลือกกันมาท้ายเลยอ่ะ มีที่ว่างยัง เอาตรงนี้ไหมล่ะ มีต้นไม้หลบร่มหน่อย ตีได้ไหมลูกตีได้ก็เอาเลย ตีซ้ายตีขวาดู เดี๋ยวมาหาปลาท้ายบ่อกันดูก่อน เป็นยังไงบ้าง โอ้ย เป็นอย่างเงี้ย ปลาใหญ่อะ ห้าเซนนะ น้ำตื้นไม่ควรใช้อันนี้มันตื้นเมตรหนึ่งแต่ว่าที่ผมใช้ผมอยาก test test เฉย ดินแน่เลยอ่ะ ติดติดสายน้ำเปล่า มีปลาอะไร นี่ สวิง ได้ไหมครับได้ไหม สวิง ได้ได้ เบ็ดคันเบ็ดดู เต็มปากเลยอ่ะ
อ๋อติดใช่ไหมครับ น้าเอาไปน้าเอาไป
อุ้ย เป็นโลเลยเชี่ย นี่ขนาดเบ็ดสองตัวนะ ขนาดเบ็ดสองตัวยังหลุดอ่ะ ไม่ต้องทำแล้วมั้งเลิก สวิงสวิง พอพอจะถึง พอตรงนั้นเลย ได้ไหม อุ้ย ตัวแรกหลุดตัวสองไม่หลุด นะคีไม่พอ เอาเอาครีมเอาครีมเพื่อจับเดี๋ยวพ่อจะเกี่ยวเบ็ด นะก็ อันนี้เป็นตัวที่พร้อมแล้ว อ่ะปลากิมควิกห้าเซนนะลายนี้เลยนะเพื่อน นะครับตัวนี้ลายที่เราจะเอามาใช้งานกันก็คือตัวนี้เลย มา เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย ปลากิมตัวนี้นะ ตัวห้าเซนนะตัวนี้สีส้ม อ่ะส้มลายเสือ นั่นแหละตามที่พ่อบอกเห็นป่ะ เพราะเราอ่ะชอบกอแล้วกดคัน หลุดหลุดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทองฮะ เป็นทอง ทองเลมอนนะ
โอ้โหโคตร โคตร
บิวกอให้เจอปลาลูกบิวกอให้เจอปลา กอกระดกกระดก บิวสวิงลูก สวิงเดี๋ยวดิสวิง
เต็มปากเลยอ่ะ
เต็มปากเลยว่าช่อนแม่งกินเหมือนปลาช่อนเลยอ่ะ
โอ้โหมันกัดเต็มปากเลยอ่ะ
โอ้โห
ตัวนี้
แม่ง เต็มปากเลยอ่ะ โหนึกว่าช่อน กดคันเหมือนปลาช่อนเลยอ่ะ โอ้ย
นี่มัน
เอาไว้ปลาอะไรกันวะ
บอก บอกปนินไหมเนี่ย
ดูนี่ใครเป็นปลาช่อนสามคนเลยเว้ยใครเป็นปลาช่อนวะ เฮ้ยพี่เป็นปลาช่อนวะโอ้ยหลุด
โอ้ย
เฮ้ยพี่เป็นปลาช่อนวะมึงเป็นอะไร พี่เป็นปลาช่อนพ่อเป็นปลาช่อน
ของพี่ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุด เฮ้ยของเราเป็นปลาช่อนเว้ย มาถ่ายรูปโอ้ยผมเป็นปลาช่อนนะนี่นี่ อ่ะห้าเซนนั่นเป็นสองตัวเพื่อน เนี่ยผมต้องจับปลาอย่างนี้นะ ไม่สามารถเราเราจะไปจับปลาเต็มตัวนะจะไปจับตัวปลามันดิดสะบัดสะบัดปุ๊บเนี่ยเบ็ดแหวนทันทีเลยโดนโดนมาจับปลาพ่อจะถ่ายรูป เอาครีมมาเอาครีมเอาครีม เอาครีมมา ล็อกเข้าไปในปาก นี่ก็เป็นห้าเซนนะ ตัวนี้เป็นทองเลมอน อ่ะคาดส้ม อุ้ยอุ้ยลงน้ำกัดเลยบิว ลงน้ำกัดเลยบิว
วันนี้ต้องมี
ตก พี่ก็เทสเหยื่อถ้าพี่เทสเหยื่อพี่ต้อง ลงมาแล้ว เย้ มา พอละสีนี้อันนี้ก็จะพูดตรงนี้ เฮ้ยโดนโดนเดี๋ยวสวิงให้น้องให้ให้หลานหน่อยให้น้องหน่อย
อะไรครับต้องขอต้องติดตาม
นะ อันนี้ก็จะเป็น นะ ทองเลมอน
เอฟเอฟ
ตีตกน้ำกัดเลยนะเพื่อนๆนะ ทิปนปอนะนปอสรันพัฒน์ถาวรนะ อันนี้ที่แถววัดวัดคลองเข้ นะตัวเบ็ดสองตัวห้าเซนเราตัวนี้สิบเอ็ดกรัมนะ ตีตัวนี้นะมันตื้นเมตรหนึ่งผมถ้าคือมันมันหนักไปอ่ะแต่ว่าผมอยากเทสงานไงก็เลยใช้มัน พอตีปุ๊บเนี่ยกระดกคันช่วยเอาเพราะว่า ด้วยความลึกของไอ้ความลึกของน้ำมันน้อยก็คือเมตรเดียวฉะนั้นอ่ะเราก็ใช้คัน กระดกคันช่วยเอา เพื่อให้เหยื่อน้ำหนักเนี่ยมันกระแทกพื้นพอดี นะครับลองใช้ดูนะฮะ
ยังยังไม่ได้เลยเหรอ ไหนใหญ่ไหม มาตรงมาตรงนี้ก็ดีแล้วเงี้ยเดือดตรงเนี้ยเดือดนะ
เข้าไปหลิวลูก
ตรงเนี้ยเดือดเลยนะ อืม
นี่ครับ
อ๋อ
จับตรงลูกผมก็ได้ลูกปลามันเล็ก
ใบหลิวสีเงิน ขาว
อืม
นะตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเรามาดูเงินแดงนะห้าเซนสิบเอ็ดกรัม
พุ่งไปเลย ปลานิลพุ่งออกไปเลยอ่ะ ก็เป็นหลุมของมันน่ะแหละ พุ่งปี๊ดออกไปเลยอ่ะ
เต็มปาก วันนี้นะดิ แม่ง
โอ้โหปลานิลนั่งงง
ปลานิลนะดิ
ปลานิลนั่งงง เฮ้ยอีกท่อน
ช่อนใหญ่
เอาไหนก่อนดี
เอาเอาช่อนก่อนเอาช่อนใหญ่ก่อน
ไปสายผมก่อนเดี๋ยวผมจะช้อน ก็อยู่ไหน
ดึงเข้ามาดึงหาตัวเอง
ระวังระวังกระเด็นโดนโดนตัว
เหยื่อหลุดแล้วเหยื่อหลุดอยู่ตรงหญ้าก็
โอ้ย เดี๋ยว สุรักทุเลแล้วดูเลย สับเดือด
เลี้ยวเหรอ โอ้โหที่สองคัน ทำยังไงเนี่ยยังติดอยู่เลยเนี่ย
แล้วต้นออกเลยฮะเดี๋ยวผมยกเอา
เนี่ยหันนั่งอยู่คันหนึ่งนะ ไม่เลยอ่ะ ไม่เอากระชังผมก็ได้กระชังผมก็ตักได้ ดึงแล้วสวิงอะครับดึงออกมาแล้วมันมันสองท่อนมันก็ยาวครับ
เต็มปากเต็มปาก
อืม <coughs> ปลดปลาไปชั่วโมง นี่ปลา นะ ไซส์อันนี้ประมาณโลหนึ่งโลสอง กัดอะไรครับ
ไปหลิวทองผู้ดำครับ
อ่าไปดูทองพุดดำ เดี๋ยวพี่ถ่ายอ่ะ ทิปใคร
ทิพย์นปอนครับ
ถอยหลังไปนิดนึง นปอนสลันพัฒถาวร นะครับเพื่อนๆนี่วันนี้ปลาเดือดเลยครับ ทั้งช่อนทั้งนิลใช่ไหมเดือดเลย <laughs> ปลานิลโคตรไฉเลยแต่ว่าปลานิลตึงมือดีนะอ่ะก็อันนี้เป็นอมตะเราเลยฮะใบหลิวเรา อมตะมาถ่ายรูป ไม่รู้ อุ้ยไอช่อนช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ไม่รู้สี
ทองคู่สีทองคู่ดำเนี่ยของจริง
นี่มานี่เลยมานี่กันเด้อ
ปลาอะไรครับนะ
ช่อนนะ
ครับ
อ่ะเข้ากล้องด้วยโอ้ยไซโลสองตัวแล้วว่ะ ตบมือหน่อยครับ ตบมือหน่อยครับอันนี้โปรโดนโชว์นะครับเพื่อนๆจับตรงลูกหมุนเลย จับตรงลูกหมุนโชว์เข้ากล้องเลยไม่เป็นไร จับตรงลูกหมุนเข้ากล้อง
ไปหลิว
ไปอยู่ควิก
เป็นตัวไงนะ
จับดีๆโอ้โหไม่มีแรงจับปลาโปรโดนถอยหลังหน่อย จับปลาไม่มีแรงเลยอ่ะ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
เอาว่าตัวนี้เอาว่าเดี๋ยวเขาปลดให้เลย
ปลาโหลด
ฮะไปหลิวตัวเนี้ย
โอ้ย
โอ้มันยืนกรอบยืนกรอแห้ว
โอ้
ไปไปไปพอแล้วพอแล้วเอาปลาไปใส่กระชัง
พี่ผมออกกะมาผมไม่มีแรง
โอ้โหจับปลาก็ไม่มีตอนนี้ก็เป็น ส้มทอง สีโปรดผมตัวเนี้ย
ใช้ตัวไปอยู่แล้วใช้ไปไปอยู่ตั้งแต่ทั้งวันใช้ตัวเดียว
ไปอยู่หลังนู่นนู่นเลยกระเตียเขาเลย
ไล่อีกแล้ว เอาคิดถึงลูกพี่เราเดินมาหาเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่อยู่ตรงนี้ด้วย
ทำได้ ทำไม่ได้หรอก
อด
ไม่ต้องกลัวน่ะ
เต็มปากเลยตอนน้อยเห็นป่ะสีทองพ่อบอกแล้ว ก็ตัวนิด
นี่ครับใบหลิวสีทองผู้ชมพูนะฮะ
อ่ะ ไปเก็บเก็บเก็บแต้มเก็บแต้ม ตัวน้อย
ถามหน่อยมันมีทั้งหมดกี่สี นี้นานูกับ ฟังลูกพี่ระวัง
โอ้ย แม่งกัดอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองไอ้ช่อนน่ะ
การอยู่ใกล้ๆดู
ดูได้ตะเกียบมาดูดิ
ระวังระวังจะโดนลูกพี่อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผมขี้เกียจดึงใคร
เฮ้ย พี่กำลังจะยกมือเหยื่อหนีเว้ยแม่งกัด ดู
ดึงมาหลายคนแล้วผมไม่อยากดึงใครเยอะ
ได้ตะเกียบ เฮ้ยครับมาแล้วครับ นี่ฮะ ดูนะครับ
รุ่นแรกๆใช้จนดำแล้วนะวัด
นะฮะ น้าอะไรเอ่ยผมไม่จำชื่อไม่ได้ยกยกปลาหน่อยฮะ
อาจีนครับ
น้าจีนเหรอเนี่ยนี่ฮะเดินผ่านมาพอดีเลย เนี่ยสีเงินผู้ดำก็ยังกัดอยู่นะช่วงสาย ว่าไงล่ะครับ นั่งเงียบเลยครับอยุธยาสายกอ พี่ทำอะไรอ่ะ
เพิ่งกินข้าวเสร็จ
ตกตกปลาหรือทำอะไรครับ
ตกอืมกันชิวๆ
เหรอ
ครับผม
วันนี้พาลูกทีมมากี่คนครับนายอีท
สิบกว่าคนจ้า
พามาทำอะไรอ่ะ
ตีปลาช่อน
ตีปลาช่อนเหรอ
ครับผมหนีเมียมา
อ๋อ
บอกเมียว่ามาตีปลาช่อน
พาพวกมาเยอะคุยได้เนาะ
ครับก็
เสียงดังด้วย
เสียงดัง
อ๋อมีศัตรูเหรอ อ๋อศัตรูเยอะ
ไม่มีใครกล้าหรอก
<laughs> พี่กี่ตัวแล้ว
อาจจะ เป็นสิบแล้วมั้ง
เป็นสิบนะนี่ฮะเพื่อนๆที่นปอนพี่อีทเขาพาสมาชิกมาเยอะ ทำไมอยู่ที่นี่อ่ะไม่ไปที่อื่นแล้วเหรอ
เขาอยู่กันนี่กันเราอยู่เป็นเพื่อนเขา
ผมนึกว่าทริปกระพงนะเนี่ย
ก็จะเห็นตะกบอีก
อ่ะ นี่นี่ตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ยทริปกระพงหรือทริปปลาช่อนเนี่ยทำไมเยอะกันขนาดนี้เนี่ย แล้วกบกี่ตัวแล้ว
สี่ตัวเองครับ
ฮะ
สี่ตัว
โอ้เป็นไปไม่ได้พี่กบต้องเยอะกว่านี้
มันเป็นไปแล้วครับ
เหรอ
ไม่อีทเลยดิ ตีควายไปควายมา
อ๋อพี่แกล้งชากี่ตัวแล้ว
สองตัว
สองตัว
ครับ
โอ้โห
หลุดหมดเลย
ผมไว้ข้างหลังโคตรมันเลยอ่ะไม่ถึงไม่ถึงข้างหลังหรอกอยู่เลยกลุ่มนาชาไปหน่อยนึงอ่ะ
กี่ตัว เจ็ดตัวก็แหลมละหล่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ก็ยังไงครับ
โอ้กี่ตัวแล้วเนี่ย แหมตกโชว์นะทำไมเอาตัวเล็กอ่ะเขาให้เอาตัวใหญ่อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆนวี
สวัสดีครับผม
กี่ตัวนวีเนี่ย
เจ็ดแปดเลย
โอ้โห นี่ตกตกโชว์เนี่ย
ตกโชว์เจ้าของ
ตกโชว์ เนี่ยคุณพ่อก็ยังสู้เหมือนเดิม
สู้ที่มึงจะตีไข่แตก
เอาจริงอ่ะ
เอาจริง
คุณพ่อไปหลิวว่าตีซ้ายตีขวา
โอ้ยตีจนเมื่อยแล้วอ่ะ
เหรอ แล้วน้ำลึกไหมตรงเนี้ย น้ำลึกไหมฮะ
เจ็ดเดินไปเดินมา
อ่าได้พ่อปักหลักเลยครับ
สองคนร้อยห้าสิบ
อ่าไปนี่ฮะ นี่ฮะปลากิมพี่ใหญ่สายกออยุธยานะครับอยุธยาสายกอวันนี้มานี่ปลากิมทิพปอน อันนี้
ส้มทองส้มทอง
อ่าชอบไหมสีเนี้ย
ชอบเลยครับ
อ่าใจเดียวกับผมเลย
สองสองแต้มแล้วเนี่ย
โอเควันนี้ก็ช่วงเที่ยง นะเที่ยงนี่ปลาเริ่มเงียบแล้วพวกงานไวเบชั่นเนี่ยเราเนี่ยเพื่อนๆก็เริ่มเงียบกันแล้ว ปลาเริ่มเงียบนี่ผม ให้เปลี่ยนเป็นมินิ น้ำอยู่ประมาณเมตรเดียวนะครับ มินิเลยนี่เลยฮะปลาช่อนตัวนี้เลย อ้วนตับวิวยกขึ้นสูงๆลูก นะครับมินิเนี่ยเอาไว้เล่นช่วงช่วงตอนที่ปลาปลามันเริ่มเดือดเพื่อนๆเบื่ออะไรเงี้ย เบื่อเราก็ นะลองดู นี่ลมแรงด้วย นะมินิกับปลาช่อนไซส์โลกว่าก็ยังคุณภาพเหมือนเดิมเอาพ่อถ่ายรูป ถ่ายเร็วๆสวิงสวิงปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ โอ้โหโดนแม่งฮอตว่ะวันนี้ เกินเป้าแล้วดิ เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดปลาใหญ่แม่งโลอัพเลยอ่ะยิ่งยิ่งตกยิ่งใหญ่ว่ะ โอ้โหน้ำไม่ธรรมดาเนี่ยโปไม่ธรรมดาโปโดนนะฮะเนี่ย ใช่ป่ะ
อ่าเรื่องคุยกันอยู่
อ๋อให้พี่ออสเป่ากระหม่อมมาใช่ไหมถึงได้หมายขนาดเนี้ย นี่ก็ใบหลิว อันนี้เป็นรุ่นหนึ่ง
เลิกคุยกันอีกแล้วนะ
อ่าตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่
สิบสี่กรัมครับ
สิบสี่กรัมเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ใช้น้ำเม็ดเดียวก็ได้ฮะขอเรื่อยๆนะดูหน้าตาโปโปมองกล้องหน่อยสิครับ ทำไมอายล่ะครับ
ผมไม่ค่อยเข้ากล้องครับ
ทำไมล่ะครับ กลัวกลัวโจทย์เหรอครับ <laughs> อ่ะมา
ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ต้องขึ้นแล้ว ขอโทษบอกว่า
รถใครเนี่ย
รถพี่ทัศน์
เหรอ เออ ออกมานี่นิดนึงหันมาแล้วหันหน้ามานี่ โอเคแค่นั้นแหละเออเท่ดี เดี๋ยวถ่ายรูปให้ นี่ฟิวไปเอามา ไปไปเอามาหยุดท้าเกือบท้ายบ่อเนี่ยไปตีมินิมันตื้น ไปใส่กระชัง เดี๋ยวปล่อยไว้นานเดี๋ยวปลามันตาย
หาตัวที่ห้าไม่
โอ้โห โป ไหนยกมาดูดิ ดูปลาไซส์ดิไหนยก นี่นะเพื่อนๆนี่ปลาไซส์ พ่อยังไม่ได้จับใบหลิวเลยเนี่ย วันนี้ไม่ได้จับใบหลิวเลยเนี่ย เบอร์หนึ่งใบหลิว เฮ้ยช่อน กัดโคตรเบาเลยอ่ะ พ่อนึกว่าปลานิลนะเหมือนติดหลังอ่ะ พอต่อมา เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนใบหลิวตีสามไม้ ของของมันต้องมีใบหลิวเนี่ย นะ สีส้มทอง ใหญ่กว่าวิวอีกอะ เนี่ย ก็ใบหลิวนิด ไว้ใจได้เสมอ นี่พ่อตีออกได้ อะไร เพื่อนใบหลิว อย่า อย่าพลาดใบหลิวเนี่ย มีไว้ สีส้มพ่อบอกแล้วไง แล้วบิวตีไม่กัดอ่ะ มาอี หลุดหรือเปล่า หลุดแล้ว นะ เพื่อน ใบหลิวควิกนะฮะจำชื่อนี้ไปเลยใบหลิวควิก เยียบเลยซัดไปเลยฮะ สองตัวแล้วใช่ไหมจับใบหลิวปุ๊บได้เรื่องเลย ปลาเยอะฮะเยอะมากปลาบ่อนี้ของปอนวันนี้ถือว่าเยอะมากเพราะว่าผมตี ตีเหยื่อทุกตัวเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นปลากิมห้าเซนปลากิมสี่เซนใบหลิวมินิ ใบหลิวใหญ่ กัดหมดเลยเมื่อเช้าผมพยายามทำงานกับปลากิมห้าเซนให้เพื่อนก่อน เพื่อผมจะรู้ว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างดีไหมแต่ตอนนี้โอเคแล้วผมคิดว่ามันผ่านแล้วเพราะผมแก้ไขมันจนจนจนมันจนที่น่าพอใจแล้วอ่ะ นี่ผมมาตีปลากิมเอ้ยตีใบหลิว ใบหลิวเนี่ยตัวเอาปลากลับบ้าน เรื่องนึงเนี่ยใบใบหลิวใบหลิวเราเนี่ยใบหลิวควิกเนี่ย ก็เป็นเพศใบหลิวพวกก้านลวดเนี่ยเวลาปลามันกินเนี่ย มันจะเด้งสไลด์ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเราก็กดก่อนตีเรา เช็คก่อนก็คือกดลงมาให้มันอยู่ข้างล่างเพื่อให้ใบมันทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คลวดด้วยก่อนตีว่าลวดมันคดมันงอเปล่าอะไรเงี้ยนี่บ่ายสามโมงกว่าแล้วอ่ามาดูฮะ ดูสายกออยุธยาจะกลับบ้าน อันนี้พี่อะไรนะ
สติฟานครับ
พี่สเตฟเอ่อนะสเตฟานอันนี้อันนั้นน้าใหญ่ใช่ไหม เฟซบุ๊กอะไรนะ น้าใหญ่เฟซบุ๊กอะไร
ธนวัฒน์
ธนวัฒน์อ๋ออันนี้นะสเตฟานที่เคยทักผมใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคนี่ฮะผลงาน น้าใหญ่วันนี้ใช้อะไรได้ดีมาก
วันนี้นะ
อ่าปลากิมสีอะไรที่น้าใหญ่ใช้อะ
สี ส้ม
ส้มทองอ่าน้าใหญ่ชอบสีเดียวกับผมเลยนะก็จะเป็น
ปลาไซส์สวย
ก็จะมีใบหลิวนะแล้วก็ปลากิมที่ใช้อยู่สองอย่างนะ
ใช่
อ่าน้าใหญ่ยกน้าใหญ่ยกปลาเลยนะน้าสเตฟานยกปลาให้ดูหน่อย นี่นะเพื่อน อ่านี่ของน้าใหญ่นะปลาเนี้ยทิปน้าปอนะปลาโลเนี่ยของน้าสเตฟาน อ่ะบ๊ายบายน้าใหญ่
ครับครับ
น้าสเตฟานสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่ เออนี่นานุกับ กับโอ มาทริปใครวันเนี้ย
ที่ใครวะนปอน
น้าปอนอะไรครับ
จำชื่อจริงไม่ได้
โอ้ ไม่พูดกันเลย อ่ะอันนี้ก็วันนี้จบทริปนปอนแล้ว โอ้ กี่ตัว
น่าจะสิบกว่า
สิบกว่า โอ้นิดเดียวเอง อ่ะ โอเคเดี๋ยวฝนตกแล้ว ลากับเพื่อนก่อนนะ อ่ะบ๊ายบายนะนะลูกสวัสดีครับ